ชีวิตพวกเราสาว สามสิบ จริง ๆ แล้วดีขึ้นเกือบทุกด้านเลยนะ
อืม อย่างตูนเพิ่งเข้า สามสิบ ได้สักพัก เหมือนรู้จักตัวเองมากขึ้น happy มากๆ
นี่ปีนี้มดสามเก้าค่ะ มีลูกแล้วด้วยชีวิตเติมเต็มสุดๆ แต่เรื่องเดียวที่รู้สึกว่าแย่ลงนะตูน ก็คือเรื่องผิว พี่รู้สึกว่าผิวอ่อนแอ แล้วก็แบบเก็บความชุ่มชื้นที่แย่ลงอ่ะ เนี่ยสาเหตุของริ้วรอย
จริงค่ะพี่มด แต่ว่าเราก็มีตัวช่วยจากแบรนด์ที่เราคุ้นเคย นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Hada Labo Retinol Lifting and Firming Lotion ขวดสีแดง นี่
อืม
ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ด้วย มี ทรี ดี Hyaluronic Acid ที่จะซึมสู่ผิวสร้างเป็นตาข่าย ล็อกความชุ่มชื่นไว้ได้นานกว่า
นี่แล้วเขายังมี retinol กับ hydrolyzed collagen นะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยคืนความนุ่มเด้งด้วย
อืม
ด้วยส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยทำให้เนื้อโลชั่นเนี่ยเข้มข้น ก็เพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อสาว สามสิบ โดยเฉพาะไง
อ่าฮะ สำหรับใครที่เข้าสู่วัยนี้แล้วเนี่ยจะต้องจริงจังกับการดูแลผิว และจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมเหมาะกับผิววัยเรานะคะ
และไม่ว่าจะ สามสิบ เท่าไหร่ ก็ชะล่าใจไม่ได้นะคะ Hada Labo Retinol Lifting and Firming Lotion สำหรับสาว สามสิบ
พี่มดพี่มดสามสิบเก้าแล้วนะ
เฮ้ย